สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ช่วงเย็นนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยนะครับ กับช่องพระติดหมอในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษที่ 20 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านบนนี้นะครับ ก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ครับ ก็มีพระมาให้ชมกันนะครับ มาช้าหน่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ องค์ที่1นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้นะ ตรงซุ้มย่นๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักเก่า เนื้อใกล้ๆกันนะครับ ขาวนวลสวยนะครับ ข้างซุ้มหดย่นแบบนี้นะครับ นี่ รักเก่าๆอย่างนี้นะครับ สวยเลยนะครับ วัดระฆังนะครับ แต่ดูไปดูมานี่ก็คล้ายๆพิมพ์เส้นได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เส้นได้ใหญ่นะครับ โอ้คล้ายๆเหมือนกันนะครับเนี่ย พิมพ์เส้นได้นะครับ แรกๆตอนแรกผมก็ดูเหมือนพิมพ์ใหญ่นะ แต่พอมาดูตรงเส้นดูตรงหน้าตักตรงนี้ เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ ก็เลยเหมือนคิดว่าเป็นพิมพ์เส้นได้ใหญ่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้า แรกๆบอกผิดไปนะ จากมวลสารเนื้อหาผมดูเป็นวัดระฆังนะครับ องค์นี้ผมขอ350นะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับ พระประธานนะครับ บางขุนพรหมนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ องค์นี้นะ นี่เนื้อสวย เกศจรดซุ้มนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ JD นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ JD นะครับ แต่ว่าเขาจะตัด ข้าง ชิดอย่างนี้เลยนะ เหมือนกับ ตัดชิดเกินนะครับเนี่ย เกือบไม่เห็นซุ้มเลยนะครับ ให้ดูเนื้อนะครับ สภาพใช้นะครับ มีเม็ดแร่บนหน้าอกนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับสวยนะ รายการต่อไปนะครับ เป็นผ้าซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ ผิวหิ้งมานะครับ องค์นี้ผิวหิ้งเลยนะครับ นี่เม็ดแร่ต่างๆ พิมพ์กลางนะครับผ้าซุ้มกอพิมพ์กลางนะประมาณนี้นะครับมีพิมพ์เล็กอีกนะครับ องค์นี้ขอ300นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระผงรูปเหมือนนะครับ พระเนื้อผงนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับนี่ เนื้อผงนะครับ เนื้อผงนี่มีผงหลายโซนนะ มีทั้งเนื้อดินเนื้อผง แล้วก็เนื้อผงธูปนะครับจะมียันด้านล่างเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับหายากนะครับพิมพ์นี้นะ เป็นพิมพ์รูปเหมือนฐานด้านล่างจะเป็นยันนะครับแต่อ่านไม่ออกนะ องค์นี้ขอ300นะครับ300พร้อมส่งนะ ไม่ค่อยสวยตรงนี้นะเหมือนจะเป็นมวลสารที่หลุดไปนะเนี่ย รายการต่อไปนะครับ มีกระเทาะบ้างนะครับ พระผงวัดปากน้ำนะครับไม่ทราบรุ่นนะตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น3นะครับจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ เนื้อจะไม่เท่ากันนะเหมือน นี่ครับสีจะไม่เท่ากันนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะมีบินตรงนี้หน่อยนึงนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อโตนะครับนี่ห่วงเชื่อมนะครับ พระพุทธไตร รัตนนายก เหรียญหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงนะครับ กรุงเก่า มีภาษาจีนนะครับด้านหลังนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ องค์นี้ขอ600นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญพระแก้วนะครับ ที่ระลึกการฉลอง วัด พระศรีรัตนศาสดารามนะครับในงาน150 ปีพ.ศ. 2475 นะครับ ห่วงเชื่อมแล้วก็หูเชื่อมนะครับนี่เชื่อมมานะครับ ทั้งห่วงทั้งหูเชื่อมมานะครับ ปกติผมก็เคยเจอแต่เหรียญแบบด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นอีกแบบนึงนะที่ว่า เหรียญรุ่นอะไรไม่รู้เขาจะไม่มีห่วงนะครับอีกรุ่นนึงนะ แบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะเพิ่งเห็นนะครับเนี่ย2475นะครับ องค์นี้ขอ600นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นเนื้อผงกะลานะครับ องค์นี้ผมไม่ทราบรุ่นนะ ดูทรงคล้ายๆ หลวงพ่อแก้ว หลวงปู่จีนนะครับไปทางนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อท่านจะไปโซนเหมือนหลวงพ่อแก้วกับหลวงปู่จีนนะ แต่พิมพ์ทรง เราก็ดูคล้ายๆหลวง ปู่จีนเหมือนกันนะครับ พิมพ์ทรงมาอย่างเงี้ย มีหน้าแข้งอย่างเงี้ย แต่ว่าหลวงปู่จีนท่าน จะมีพิมพ์ขึ้นไปคล้ายๆพิมพ์ไม้ค้ำเกวียนนะครับ แต่นี่อาจจะเป็นพิมพ์อื่นที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ เพิ่งได้มานะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ องค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่เฮียงหรือว่าเจ้าคุณศรีนะครับด้านหลังจะเป็นยันนะครับ แต่เป็นทางชลบุรีแน่นะครับพระมีน้ำหนักดีนะครับ ปิดตาเนื้อผงลงรักองค์นี้ผมขอ300นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาหลวงปู่สุขเนื้อชินตะกั่วนะครับห้าเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีจานด้านหลังนะครับ ประหลอดวิ่งนะครับประหลอดวิ่งนะองค์นี้นะประหลอดวิ่งวิ่งสวยๆนะครับจริงๆองค์สวยนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ กุมารดูดลกนะครับหลวงพ่อแช่มนะครับ ขึ้นไปบนเขามาได้มานะครับ เนื้อหล่อโบราณนะครับหลังยันนะครับนี่กุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ กุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ350นะครับพร้อมส่งนะครับทุกรายการส่ง EMS นะครับ ก็วันนี้ก็ไปเร็วหน่อยนะพอดีว่าเดี๋ยว คลิปมัน โหลด ขึ้นช้านะครับเพราะว่าวันนี้มาดึกนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ